ตำบลบ้านขามบ้านขามตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพระธาตุขามแก่น
นั่นละมาจากพุ่น บ้านลูกหลานผู้เกิดไม่ปัจจุบันขวัญอยู่นาลูกทะเลไฟเป็นขามแก่นน้อยแม่น เด้อ
อันนี้ก็ขอนไม้แก่นอยู่
แก่นอยู่
แต่ว่าหังจักแม่นไม่หยัง
เป็นไม่
บ่แน่ใจ
แต่ว่าที่มันแม่ขามแท้กับบอกบ่ถึก
ก็ว่าถือกันอาจจะแม่นหรืออาจจะบ่แม่น
เพราะว่าพอเงากันมาก็เห็นโลดนี่นะ
เห็นดำคลืออย่างนั้น
ดำก็เลยอย่างนั้น
โอ้ขอนบางไงขอนบางงาม
โอ้ยงาม
ผู้ใดมาขอนแก่นก็เป็นแลนด์มาร์คไปถ่ายรูป
แต่ว่าอาจจะเป็นของแท้กับบอกบ่ถึก
ครับ
เพราะว่า
สาวนาเข้ากรุงจากแดนหัวทุ่งคำไห้ เข้าสู่เมืองศิวิไล จากไกลไม่ย้อนคืน ข่าวแววมาว่าเธอเป็นคนกลางคืนรู้ไหมเล่าสามชื่นพี่กลืนน้ำตาเช้าเย็น จากหัวทุ่งมุ่งมา ตามหาน้องทุกห้องตามไป ก็ไม่เห็นโทรติดต่อลำบากมันยากเย็นพอเธอเห็นเบอร์พี่ชายตัดสายเลยพี่ต้องนั่งจับเจ้าเหงา ดวงจิตหมดทางคิดตามหาแก้วตาเอ๋ยทิ้งคนหลังลืมคนเก่าคอยเฝ้าเฉยทิ้งคนเคยหยอกล้อเที่ยวนอใจ ลืมดนตรีดาวรุ่งทุ่งวังแก้วลืมหมดแล้วน้องโคตรงามมีน้ำใส เคยลงเล่นด้วยกันชื่นบานใจ ลืมหรือไงตักพี่ชายเคยกายนอนหนุ่มหัวทุ่งคำให้ ใจเกินร้อย หนุ่มหัวทุ่งคำให้ ใจเกินร้อย ยังเฝ้าคอยกานดามาเคียงหมอน พี่ทั้งห่วงห่วงหา ทั้งอาทรรอเธอย้อนกลับมา เป็นยาใจ กลับบ้านเถิดคนดี สุดที่รักมาตั้งหลักกันใหม่ ยังไม่สาย บ้านเรานี้ยังมีดีอีกมากมาย ทั้งตายายของน้อง ต้องการเจอ หากไปดีมีชัย พี่ไม่ว่ากลัวเสียท่าคนไกลใจอย่าเผลอ คนเมืองหลวงเมืองใหญ่ ใช่เลิศเลอ หากพลั้งเผลอเขาจะหมิ่น สิ้นงดงาม กลับมาเถอะน้องเนื้อทองจงกลับมา กลับคืนถิ่นฐานบ้านเราเถิดนงรามอย่ามัวหลงความงาม เขาจะยามประนาม เรา
ปาดโทปาดโทปาดโท
มันที่ขี้ตัวเนี่ย
เฮ้ย รถคักๆนี่แหละ
โอ้ ลองเป็นสากลก็เป็น
ว้าย
ลูกทุ่งก็เป็น
ว้ายอันนี้คือ เพิ่นว่ายังก็นักร้อง ก่อนแสดงหมอลำเนี่ยบ่แม่นนักร้องร้องไม่ดิ นักร้องก่อนจะโชว์แสดงหมอลำของวงสีเสื้ออีสาน
ก็สูงในตัว
ครับผมอาจารย์ชัยศิลป์นะหัวทุ่งคำให้
นักร้องซาวเช็คบ่
ต้อง
บ่ซาวเช็คกับแม่นร้องอีหลีนี่ละก่อนที่เปิดทำการแสดงเขาเอิ้นว่านักร้องหัวม่วนติพ่อ
ร้องหัวม่วน
นักร้องหัวม่วนนักร้องปฐมฤกษ์
เปิดหัวเปิดหัว
นักร้องเปิดหัวนั่นโอ้ยอาจารย์ชัยศิลป์หน้าหัวทุ่งคำให้
วัดดีเพิ่นได้ก่อน
โอ้ยเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวกับลูกเด้อ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ครับไม่เคยครับ
แนะนำเจ้าของเอาเองเนี่ย
สื่อใช่ครับบ้านหัวทง
อาจารย์ชัยศิลป์หน้าหัวทุ่งคำให้ ในรายการมุมเมาม่วนนะครับเมื่อนี้เปิดหัวมาด้วยเสียงอันไพเราะเสียงร้องมวลของอาจารย์ชัยศิลป์
ทำนองแหล่
สื่อผลงานเพลงว่าอาจารย์
หัวทุ่งคำให้
หัวทุ่งคำให้
เขียนไว้แต่หลายปีแล้ว
โอ้
เขียน
เขียนไว้ตั้งแต่สมัย
ลูกทุ่งวังแก้ว
ทุ่งวังแก้วดัง
ทุ่งวังแก้วเป็นวงของไอ้ฮักผมตัวนี้ไหม
นั่นละ
ของพี่ก๊อต
แม่
พี่ก๊อตวังแก้ว
วันนี้เขียนในก้อนละเขียน
โอ้นะครับโอ้ยพี่ก๊อตรับชมคลิปนี้อยู่บ่เนาะพี่ชอตพี่ก๊อตของงบประมาณบันทึกเสียงนี่เด้อ
ก็เคยเห็นลองหน่อยตัว
นะครับพี่ชายพี่ฮักใจดีครับพี่ก๊อตหัวหน้าทุ่งวังแก้ว
บ่ใครปาก
บ่ค่อยเว้าดอกคนนี้นะครับแต่ว่าใจดี
ลูกเสี่ยวตัว
ลูกเสี่ยวติ
พ่อเขาเนี่ยเป็นเสี่ยวกับพ่อเลย
แน่นบอก
ถามมายัง
โอ้ นั่นตัวนั่นตัวนั่นตัวนั่นนะครับผม ซุมื้อก็ยังรับการรับงานอยู่นะครับ ทุ่งวังแก้วนะครับ
เครื่องเสียงเนี่ยก็บางทีก็เป็นเฮาอยู่
แม่น
แกมักท่อนนี้แต่ลืมดนตรีดาวรุ่งทุ่งวังแก้ว
มักท่อนนี้
ลืมหมดแล้วหนองโคตรงามมีน้ำใส
บึงหนองโคตร บึงหนองโคตร
เพิ่นก็มักตัวชื่อคณะเพิ่นน่ะ
เอาแต่กี้ อันพี่ท่านไม่อยู่นี่
ครับผม คือบ้านหัวทุ่งนี่สิมีบึงหนองโคตร
บึงหนองโคตร
บึงหนองโคตรอยู่เมืองขอนแก่น โอ้ เนื้อที่แบบจักไร่เหรอ
750 ไร่
750 ไร่เนื้อที่ของบึง
ครับ
บึงหนองโคตร พี่น้องกว้างใหญ่ พี่น้องผู้ใดบ่เคยมาขอนแก่นมาเที่ยวบึงหนองโคตรเด้อ
บ้าน
ตอนนี้ โอ้ เจริญนะครับ ร้านอาหาร ร้านของอยากของกิน เสื้อผ้าหน้าแพร โฮมอยู่หั่น
เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ครับผม ตลาดหัวทุ่งคำไฮ ยามมื้อแลง
งามเด้ บึงหนองโคตรงามเด้
ครับ งาม งาม
บ้านพี่น้องผมก็อยู่หั่นล่ะ
ที่มาของบึงหนองโคตรนี่จักบ่
บ่ฮู้จักหรอกพ่อ
ที่มาของบึงหนองโคตรนี่
ครับผม
ครับ
คือว่าโคตรน่ะเขาเจ้าสละนำกัน
ฮะ
โคตรน่ะ
สละนำกันจังได๋
ก็เลยว่าบึงหนองโคตร ศาลาเฮ็ดของหลวงนี่แหละ
โอ้โห
มอบให้หลวงนี่แหละ
โอ้
หลายๆ ครอบครัว
มันหลายครอบครัว ให้ว่าตระกูลนี้มัน
คือสละเบิดเลย
สละหมด
เอานั่น
เอานั่น
ตระกูลนี้
ถวายให้เป็นของหลวงไปเลย
คือจังนามสกุลกิจใบเนี่ย สมมุติว่าเนาะ สมมุติว่าเขตบริเวณที่ดินนั้นเป็นของนามสกุลกิจใบ
เกิดมาหนองกิจใบ
โฮมให้เลย
ก็เลย
เพิ่นก็เลยใส่ชื่อว่าบึงหนองโคตร
นี่โคตร
โอ้
คิดว่าดอกว่าที่เป็น
โอ้ย ผมว่าแล้ว
สิลงฟังอย่างนี้ได้บ่นะ
โอ้ พี่น้องเพิ่นก็ตั้งใจฟังเอาเนาะ
คิดว่าเป็นจั่งซั้นนะ
บ้านก็มาให้เบิ่งหลายเด้อ
คิดว่าจะเป็นจั่งซั้นนะ
แต่ว่าความเป็นจริงมีอยู่
คำให้สีฐานบ่ ความเนาะอาจารย์เนาะ
ว่าคำให้สีฐาน ความเป็นจริงมีอยู่
เสียว่าให้ฟัง
เป็นหยังจังเป็นบึง เฮาเคยลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
ครับ
อันนี้ย้ำอีก
เพราะว่าดินในหมู่หนองโคตรนี่
ครับ
ศาลากลางใหม่ซุมื้อนี่
ครับ
ศาลากลางเก่าก็แม่น จากบึงหนองโคตรบ่ดิน
จากบึง ครับ บึงหนองโคตร
แม่น
เดี๋ยวนี้แต่พอเป็นบ่าวเนาะ รถดำนี่ลงไปแก่ดินเนี่ย
ครับ
เห็นท่อดองปูนี่
เดี๋ยวลงไปเนี่ย เลิกแฮง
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 โอ้ย พี่น้องคิดเบิ่งครับว่าสิเลิกส่ำใด
งาม
รถดำคันบักใหญ่
คันบักใหญ่แล่น หก บักใหญ่บ่น้อยๆ ซุมื้อนี้เด้
เดี๋ยวลงไปเนี่ย
ว่ามันปู
ว่ามันกะปู
แล่นย่อยๆ อยู่
แมคโครก็ว่ามันกะปูไต
คือว่าดินตรงนี้มันเป็นดินแดงดินเหลืองแน่นดี
ครับ คือเอาดินจากนี้
ไปศาลากลาง
ถมที่ศาลากลาง
สนามบินเก่า สนาม
ปัจจุบันนี้
กับศาลากลางบางลำพู บางลำพูพุ้นน่ะ ศาลากลางพุ้นได้เกี่ย
ตลาดบางลำพู
นั่นก็แม่นเด้อนั่น
ที่ว่าการอำเภอ ที่ว่าการ
ที่ว่าการอำเภอน่ะ นั่นละแม่นเด้อ
เมืองขอนแก่นน่ะ
ขอนแก่น
เอาดินจากนี้
เอาอย่างนี้ละ บึงหนองเขือนี่เป็นดินที่เป็นศาลาเป็นจังหวัดขอนแก่นหมด
ให้ว่าบ่แม่นหนองที่เกิด บ่แม่นบึงที่เกิดจากธรรมชาติ
โอ้ย จกดิน แล้วก็
จกดินนะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติทำเองนี่แหละติ
ครับ
แกไปถมศาลากลางจังหวัดแม่นหมด แต่กี้ศาลากลางเลิกเท่านี้
ครับ
เป็นห้วยเป็นหนองพุ้นเด้
เมืองขอนแก่นเฮา
ว้าย พัฒบาลกรมประมง
ครับ
กรมประมงนี่ติดกับฝั่งน้ำนี่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่กรมประมงอยู่พี้ใกล้ๆ พี้
ตั้งโค้งแล้วไปเนี่ย
ทงสร้างทง
บัดนี้คลิปนี้เฮาเว้าแต่บ้านผมนี่ล่ะ บ่ต้องเว้าเรื่องอื่น เว้าแต่บ้านผมเลยนะ เนี่ยเว้าได้เลย
ประวัติ โอ้ เพิ่น โอ้ เพิ่นสิอ้าง เพิ่นสิอ้างอ่ะ สิอ้างบ้านเพิ่นน่ะ
อ้างบ้านเพิ่นน่ะ
เอฟซีหลายเว้ย เอฟซีหลายเว้ย
ได้ที่อ่ะ
เอฟซีหลายอยู่เด้
ได้ที่สิอ้างบ้านเพิ่นน่ะ โอ้ย
โอ้
โอ้ โทษ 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 โทษ
เพิ่นอยู่บ้านนี้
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 อาจารย์ชัยศิลป์ ณ หัวทุ่งคำไฮเด้ ชื่อนามสกุลเพิ่นเด้
นี่ล่ะจังหวัดขอนแก่นนี่ ที่แรกขอนแก่นเฮานี่
ครับ
ครับ
บ่แม่นขอนขามนี่
ครับ
ขามแก่นต่างหากเด้
ขามแก่นต่างหาก พระธาตุขามแก่นต่างหาก
ขอนแก่นตัวนี้เพิ่นเอามาใส่บ่ มันจะตั้ง พอไปหามันได้ใส่ขอนแก่นตัวนี้มา คันเอาขอนขามบ่แม่นนะซั่นดอก
บ่แม่นติพ่อ
นี่ตัวนี้ ตัวเพิ่นอยู่หน้าทางรถไฟนี่แม่
ที่อยู่หน้าสถานีรถไฟ
รถไฟนี่ แต่นี่แก่นแท้นี่ นี่ก็
แก่นแท้ๆ แก่นล้วนๆ
แก่นล้วนๆเลย
ก็บ่สิบ่แม่นแก่นขามติพ่อ
บ่ แก่นขามอยู่บ้านหนองขามบน
อยู่บ้านขาม
บ้านขามธาตุใหญ่พุ้น ตัวนั้นเป็นที่มาของศาสนา
อ๋อ ครับผม
ต้นขามตัวนี้ตัดแล้ว มันป่งใบได้จังใด เขาเจ้าเลยสร้างธาตุกวม
ครับ
เรียกว่าพระธาตุขามแก่น อ๋อ ท่านี้ ก็เลยเอาแก่นขามตัวมาใส่ท่านี้
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่าขอนนี่มันอันของแท้ก็คือเพิ่นว่า แก่นบ้านขามแก่น แก่นขามเพิ่นล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าตัวอยู่หน้าทางรถไฟนี่แหม
ขอนนี่ติ
ผู้ละคนสิว่าขอนขามมันบ่แม่น
มันขอนขาม
อันนี้ขอนเพิ่นมา ไม่ใส่บ่มาเขียนป้ายใส่ซื่อ
โอ้
ลูกหลานเกิดมาอยู่เพิ่นสิว่าแก่นขามตัวนี้เพิ่นสิว่าจังซี่นะ ความหมายพ่อเด้นี่
ครับ
เอามาเป็นตัวแทน เป็นสัญลักษณ์ซื่อ
สัญลักษณ์ซื่อ
มันของจริงอยู่พุ้น
อยู่บ้านขาม บ้านขามธาตุใหญ่พุ้น
บ้านขาม
นั่นคนที่ขามแก่นแท้
พระธาตุขามแก่น บ้านขาม ตำบล ตำบลบ้าน อำเภอน้ำพอง บ้านขาม ตำบลบ้านขาม
นั่น นั่น นั่น
ขาม ตำบลบ้านขามบ่เนาะ แม่นๆ
นั่นที่มาของขอนแก่น
ตำบลบ้านขาม บ้านขาม ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น พระธาตุขามแก่น
นั่นละ มาจากพุ้น บ้านลูกหลานผู้เกิดใหม่ เพิ่นสิว่าขอนอยู่หน้ารถทางรถไฟเป็นขามแก่นน้อยแม่น เด้อ
อันนี้ก็ขอนไม้แก่นอยู่ แต่ว่าหังจักแม่นไม้หยัง
เป็นไม้
บ่แน่ใจ
แต่ว่าที่มันไม้ขามแท้ก็บอกบ่ถืก
ก็บอกบ่ถืกกัน อาจจะแม่น หรืออาจจะบ่แม่น
พอเหงาขึ้นมาก็เห็นโลดนี่นะ
เห็นดำขลืออย่างนั้น
ดำขลืออย่างนั้น
โอ้ ขอนบักใหญ่ ขอนบักงาม
โอ้ย งาม
ผู้ใดมาขอนแก่นก็เป็นแลนด์มาร์คไปถ่ายรูป
แต่ว่าอาจสิเป็นของแท้ก็บอกบ่ถืก
ครับ
เพราะว่า
พอเกิดมาพอเห็นขอนนั่นเลยว่า
เห็นโลด
เกิดมาผมก็เห็นต้นโพธิ์อยู่วัดโลด
เอา
โอ้ บ้านเพิ่นน่ะ
บ้านเพิ่นน่ะ
เพิ่น คลิปนี้บ้านเพิ่นเด้
ได้คักเหรอ
คลิปนี้บ้านเพิ่นล้วนๆเด้อ
บ้านเพิ่นล้วนๆ
ต้นโพธิ์มันใหญ่ส่ำไหน
อ้างซะเด้
ส่ำบ่ใหญ่เป็นเนาะ เกิดมาเห็นโลดเด้
เกิดมาเห็นโลด
ครับ
ครับผมพี่น้องนั่นแหละครับผมพี่น้อง นี่คือรูปแบบนะครับของหมอลำซุปเปอร์ยาวนะครับ บ่ว่าสิเป็นทีมงานนักแสดงหรือว่าทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับผม สามารถเล่นดนตรีได้ร้องเพลงได้ โดยเฉพาะอาจารย์ชัยศิลป์นี่ เป็นนักร้องประจำวงเลยครับผม
บ้าน
ได้ทุกแนว
นักร้องนักดนตรี
ครับ ได้ทุกแนว ร้องได้ทุกแนว
เพราะว่าอันเพิ่นมาอยู่นำแต่น้อย
ครับ
อันนี้
มาอยู่นำแต่น้อย
ใช่
ครับผม
ครับ
ใช่ หัวทง
อ๋อ
มาอยู่แต่น้อย
ครับ
เพราะว่าตะกี้มันเป็นหยังดอก
ว่าเป็นหยัง ร้องแต่เพลงเป็น ประวัติ ผู้ใดอยากทราบประวัติของอาจารย์ชัยศิลป์ นางหัวตุงคำให้ครับพี่น้อง ประวัติย่อๆเด้พี่น้อง บ่แม่นประวัติยาวนะครับ เข้าไปค้นหาเบิ่งในช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์นี่แหละครับพี่น้อง ประวัติอาจารย์ชัยศิลป์ นางหัวตุงคำให้ ผมลงไว้แล้วนะครับ สอบประวัติมาเรียบร้อยแล้ว ผ่านการซักประวัติมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ปลอดภัยครับผม
ซ้ำพอยาวซัก สส ติ
ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยและปลอดภาษี
ปลอดภัย บ่คือมุดน้ำ มุดน้ำมีภัยอยู่นะ
เออ
อันฝรั่งอันอีนางหนึ่งนี่นำผัวมาแต่พุ่น แต่เมืองนอกพุ่นนี่
สร้างว่าแต่ว่านี่นะ
พี่น้องต่างชาติเฮา
เอ้า อยู่นี่ อยู่บ้านนั่น ศิลาโกธานี่
เอาใกล้ๆเฮานี่ เอานำมาเลย
นำผัวมา
นำผัว ผัวเป็นคนไทยดิ
คนไทย
ผัวบ้านศิลาโกธาเนี่ย
เออ บ่มาคนที่ปัจจุบันนี่เด้ เจ้าก็แต่พ่อเป็นบ่าวพุ่นน่ะ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
โอ้ เพิ่นนี่ โอ้ มักศาสนาเพิ่น ตอนพ่อเป็นเณรใส่บาตรใส่หยัง
ผู้ใด ผู้ฝรั่ง
ฝรั่ง เมียฝรั่งนี่ล่ะ
โอ้ มักศาสนา
ฝรั่งน่ะมักศาสนา
โอ้ ดีตัวเนี่ย ดีตัว ดีตัว
โอ้ ใส่บาตร
ต้องส่งเสริม
ใส่บาตร หยาดพก สร้างวัด สร้างโบสถ์ โอ้ย เฮ็ดดี
โอ้ อนุโมทนาสาธุ
ผัวบ่มีเนี่ยก็เฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหยัง ว่าก็มี แต่มื้อเช้าไปใส่บาตร พระบัดพระรูปงามจักหน่อย แกเป็นแม่หม้ายเนาะ
เออ
มาก็มาใส่บาตรมันต้องปิด ฉันเป็นหม้าย ฉันเป็นหม้าย
อ๋อ
เมื่อได้เข้ามาก็ ฉันเป็นหม้าย
เพิ่นถามพระ
เพิ่น เอาอะไรมัน เอาอาหารมาให้กิน แฟ
โอ้
พิซซ่า พิซเซอร์หยังเนี่ย
ฝรั่งอะ
เออ ฉันเป็นหม้าย
เพิ่นก็เลยถามพระว่าฉันเป็นหม้าย
ฉันเป็นหม้าย สมมุติ เอ อีนางนี่ สนใจอาตมาบ่ ก็ว่าฉันเป็นหม้าย เป็นหม้ายแท้ ว่านะ
หลวงพี่เพิ่นคิดอะ พระเพิ่นคิดอะ
เมื่อใดก็ฉันเป็นหม้าย ฉันเป็น
มื้อใดก็ มื้อใดก็ว่ามื้อนั้น
เออ เว้าคำนี้ เว้าคำนี้ตลอดเนอะ
เออ โยมเอ้ย เดี๋ยวนี้มันกลางพรรษาอยู่ เออ คันเป็นเสีย อาตมาก็ได้เสียดอก เป็นหม้ายก็เป็นพระเจ้าก่อนนั่นท้อพะนะ เท่านึงแล้วว่า มันบ่ว่าจังซั่นเด้ท่านอาจารย์ ที่ว่าในฉันเป็นหม้ายเนี่ย ฉันเป็นบ่ ฉันเด้
กินเป็นบ่เนี่ย
กินเป็นบ่
เราเป็นฝรั่ง
เออ
เว้าไทย
เว้าไทย
ฉันเป็นหม้าย
ฉันเป็นหม้าย
กินเป็นหรือเปล่า
เออ
รับประทานได้หรือไม่
เราสิถามว่ากินได้บ่
เออ พระ พวกเขาพรรษาแล้วพระเจ้าก็ได้สึกกันสึกดอก ผู้ใดเนี่ย
สมพอสิกะสิดอกมัน โอ้
มันเป็นจังซั่นเด้อาจารย์ เออ มันถามว่าจะฉันเป็นบ่ เนี่ยกินเนี่ยฉันเป็นบ่ กินได้บ่
มีผิดศีลบ่นี่นะ
โอ้ ฉันเป็นหม้าย ฉันเป็นหม้าย
เพิ่นเฮ็ดอาหารฝรั่งใส่บาตรอะ
เออ ใส่บาตร ฉันเป็นหม้าย พระองค์อันฉันเป็นบ่ ฉันเป็นหม้าย
เพิ่นเว้าไทยได้ส่ำนั้น เว้าไทยบ่แข็งแรง
ฉันเป็นหม้าย ฉันเป็นหม้าย
พระว่าเป็นแม่หม้ายนะ พระเขาจะว่าเป็นแม่หม้าย
พระจักว่าเพิ่นมีเป็นแม่หม้าย
รู้จักว่าเป็นแม่หม้ายอยู่
เพราะว่าผัวตาย เลยไปอยู่นำย่า
ถึงจำแต่คำเดียวเลยจี
อยู่กลางพรรษาลาพระเจ้าไกโยมเอ้ย เป็นพิจารณาบังกรออกพรรษาพะลา เป็นเสือก็ได้เสือดอก เมื่อเด้อบ่ถ้าเป็นไม้เป็นไม้หลายพะนะ
รู้จักแล้วนะ
รู้จักแล้วนะ
โอ้
โอ้
คันมันบ่มียายข้างกันใส่บาตรนำกันนี่มันเข้าใจผิดไป
คันบ่มีล่ามมันตกไก่เลย ใครอยู่ มีล่ามอยู่ คันมันเสียขาดตกไก่นี่ล่ามไว้อยู่
โอ้ นี่คือการสื่อสารภาษา
สื่อสารภาษาบ่ถืกกัน
เข้าใจไปคนละแนว
เข้าใจคนละแนว
คนละแนว
ฉันเป็นหม้าย เป็นหม้ายหั่น
หลงๆ ลืมๆ ก็มีเด้คนน่ะ
ฉันเป็นไหมนั่นแหละ มันว่าบ่ชัด บ่ชัดเจน
เพิ่นเว้าบ่ชัด เพิ่นเว้าภาษาเฮาบ่แข็งแรง เพิ่นเป็นชาวต่างชาติเนาะ
อย่าไปซ่ามันเด้อ อาจารย์เอ้ย มันบ่จั่งซี้ล่ะ ว่ามัน ฉันเป็นบ่ กินได้บ่
หัวยุ่มเลยที่หลวงพ่อก็ได้
โอ้ย อยากอายเด้บาดนี้แม่
ซ้ำแม่ใหญ่หนึ่งแล้วว่า แม่ใหญ่หนึ่ง แม่ใหญ่หนึ่งอันหนึ่งเนาะ บ่บอกชื่อแล้วหรอก
ว่าไง
เราหลงๆ ลืมๆ เด้
ว่าไง
มื้อเช้าเราก็สิใส่บาตรอยู่แล้ว
ว่าไง
ใส่บาตร ใส่บาตรยามมื้อเช้าเด้ พระมา เพิ่นเลี้ยงหมาไว้เด้
เลี้ยงหมา
หมามา เลี้ยงหมาไว้หลาย หมาไปใส่บาตรก็นำไป แล้วคนฮักหมาเนาะ
คนไปใส่หมาไปนำ
อยู่มาหน้าบ้านก็ใส่บาตรนี่แหละ ใส่บาตร เราก็หลงๆ ลืมๆ บาดนี้ เราใส่บาตรพระอย่างมาพอดีหลายๆ องค์บัดนี้
พระก็มานำกัน
หมาสิมาเคลียร์ข้างเคลียร์แอวเราตัว
วนของแข้งของขาอยู่หั่น
แม่น เราจะให้มาบัดนี้ใส่บาตรมา พามา เสพระ กูจะใส่บาตรมา โอ้ เราหน้าตาเสยเด้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถืกอะ
แต่ว่าพระมาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ว
ยืนเรียงแถวเตรียมเปิดฝาบาตรแล้ว
เปิดฝาบาตรแล้ว เปิดฝาบาตร
หมามาของขาพอดี
มาของขาพอดี เพิ่นเว้าหน้าตาเสย เสพระ กูสิใส่บาตรหมาเนี่ย
โอ้ย อยากอายต่างเด้บัด
แล้วว่าเราบ่ถืกเด้ แล้วว่า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เราหลงลืมนะ
คือเจตนาดี
แม่น บ่ได้ว่าเสหมา กูสิใส่บาตรพระ บ่ได้ว่าเราบ่ผิด
คือตกใจ ตกใจ จ้างมันเนาะ ตกใจ ตกใจ โอ้ โอ้ โอ้ย จังซี่แล้ว จังซี่แล้วล่ะ จังซี่แล้วล่ะ กูบาปแล้วบาดนี้ บาปแล้วกูบาดนี้ โอ้ย กูว่าไล่หมาหนีแน่ เขาว่าเป็น โอ้ย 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 จังซี่ล่ะ ขอโทษเด้อพระอาจารย์เอ้ย นี่ล่ะการหลงการลืม
การหลงการลืม
เพราะว่าเป็นโรคใบอัลไซเมอร์นี่มันสำคัญเด้
อัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์เนาะ
หลงหลงลืมลืม
หลงลืมลืม
คือยัง ผมก็หลงลืมลืมเลยพ่อ
หลงหลง
มีแนวหลงอยู่ติ
หลง
หลงห่วย
โอ้ย หลง
หลงแนวใด
ก็ผมเป็น โดยเฉพาะเนี่ย ผมยืมเงินพ่อแล้วโดนแล้ว เป็นพัน แต่ผมลืมแหละ
โอ้
โอ้ย ลืมใบโพด
โอ้ย โอ้ย นี่ก็ได้ มันคนละลืมนี่แม่
อันนี้ก็อัลไซเมอร์หมดแล้วนี่
โอ้
อันนี้บ่ให้ลืม
บ่ให้ลืมบ่เนี่ย
บ่ให้ลืม โอ้
พี่น้องสมควรนะครับ คลิปนี้ก็ดี
ขอให้ท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อ บอกได้ผิดได้พลาดก็โปรดเอา โปรดเอาใส่กัน การบ่ได้บักแบนหน้ามือซี้ใส่ไผ การเว้าการจาผิดตกบกพร่อง บัณฑิตย่อมพลาด นักปราชญ์ย่อมหลงเด้อ
ครับ
ท่านครูบาอาจารย์ นิสิตนักเรียน ครูบาอาจารย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร กระดา พ่อค้าวานิช นักการเมืองทั้งหลายเด้อ ได้ครับเนาะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เหลืองเริ่มลูกหลานอยู่ทั้งกรุงเทพฯ กรุงธน อยู่ต่างเมืองนอกเมืองนาเด้อ ส่งเงินไว้พ่อแม่ใส่ลูกหลานเด้อ
ดูแลบุพการี
ดูแลบุพการี ขอให้ท่านมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ สู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ครับ ไมเคิลเหิบครับ
พร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์ ณ หัวทุ่งคำไฮ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ